สวัสดีค่ะ ชาวลัคนาราศีพิจิก ขอต้อนรับเข้าสู่ช่อง S Sister นะคะ เป็นช่องของการอ่านดาวตามโหราศาสตร์ไทย การพยากรณ์เน้นลัคนาเป็นหลักค่ะ หรือผู้ที่เกิดระหว่างวันที่ สิบหก พฤศจิกายน ถึง สิบห้า ธันวาคม เป็นการอ่านดาวจรหรือภาพรวมทั่วไป ไม่ใช่ดาวพื้นดวงเกิดเฉพาะเจาะจงรายบุคคล ฉะนั้นอาจจะมีตรงหรือไม่ตรงกับบางท่าน อย่างไรก็ขอขอบคุณสำหรับการกดเข้ามารับชมนะคะ ก่อนอื่นก็ต้องขอขอบคุณทุกการกด Subscribe แล้วก็ยินดีต้อนรับสำหรับท่านที่กดเข้ามาฟังครั้งแรกนะคะ คลิปนี้เป็นการพยากรณ์ดาวเดือนเมษายนค่ะ มีดาวขยับย้ายทั้งหมดสามดวง ดาวศุกร์ ดาวอาทิตย์ แล้วก็พระพฤหัส จุดเด่นอยู่ตรงที่พระพฤหัสนะคะ ที่เป็นประธานดาวฝ่ายสุภเคราะห์ ตัวแทนของคุณงามความดีมีคุณธรรมค่ะ อานิสงส์จากดาวนะคะ จะช่วยประคับประคองให้คุณผ่านพ้นอุปสรรคปัญหาศัตรู คลิปนี้เราจะมองภาพรวมของดาวทั้งหมดในเดือนเมษายนกันค่ะ อยากให้คุณสังเกตตำแหน่งของภพอลิค่ะ วันที่ สิบเก้าถึงสามสิบ เมษายน จะมีดาวกุมร่วมกันถึงสี่ดวงนะคะ แล้วก็เป็นทั้งคู่มิตรแล้วก็คู่ศัตรูกัน เริ่มต้นกันที่ดาวเด่นของเดือนกันก่อนเลยค่ะ สิบเก้า เมษายนนะคะ ที่พระพฤหัสขยับเข้าภพอลิ เป็นดาวเจ้าเรือนปุตตะแล้วก็การเงิน ได้ตำแหน่งเป็นราชาโชค การเงินของคุณจะเข้ามาไม่ได้ขาดนะคะในเดือนนี้ กุมร่วมกับดาวคู่มิตรดาวอาทิตย์ ส่งเสริมคุณดีในเรื่องของการงานที่มั่นคงค่ะ แต่ว่าสภาพแวดล้อมการทำงานนี้อาจจะมีบรรยากาศที่ตรงกันข้ามนะคะ เดือนนี้คุณต้อนรับพระพฤหัสด้วยคู่มิตรแล้วก็คู่ศัตรู ลองนึกภาพนะคะ การทำงานที่ยุ่งๆ แต่ว่าอยู่ท่ามกลางความขัดแย้ง สภาพบรรยากาศการทำงานของคุณน่าจะประมาณนี้ค่ะ บอกให้คุณทราบเพื่อที่จะได้ทำใจค่ะ โดยอิทธิพลของดาวคู่ศัตรู การถูกเพ่งเล็งจับผิดหาจุดบกพร่อง ล้วนแล้วเป็นสิ่งที่เราหลีกเลี่ยงไม่ได้ค่ะ ในช่วงนี้ขอให้อดทนไปก่อน ดาวจะค่อยๆหมุนเวียนเปลี่ยนไปนะคะ ไม่มีใครเจอเรื่องที่ดีอย่างเดียวหรือว่าเสียอย่างเดียว พระพฤหัสอาจจะยังไม่มีบทบาทมากนักในช่วงเวลานี้ เนื่องจากเป็นดาวที่ใหญ่ค่ะ การขยับหรือว่าที่จะได้รับอานิสงส์จากดาว มันจะค่อยๆเปลี่ยนไป บางครั้งกลมกลืนไปด้วยซ้ำนะคะ ว่าได้รับอานิสงส์ไปโดยที่คุณไม่รู้ตัว การมาของพระพฤหัสในครั้งนี้ เน้นไปในเรื่องที่ไม่ใช่เรื่องเดิมๆที่คุณทำอยู่ค่ะ การที่คุณจะต้องหาความท้าทายใหม่ๆให้กับตัวเอง เพราะว่าถ้าคุณยังทำอะไรแบบเดิมๆนะคะ เดี๋ยวเขาจะส่งบททดสอบที่เป็นอุปสรรคปัญหามาให้คุณ เพื่อเป็นการกระตุ้นให้คุณไปหาสิ่งใหม่ๆค่ะ ทั้งหมดทั้งมวลก็เพื่อประโยชน์กับตัวคุณเอง แต่ก็ไม่ใช่ว่าสิ่งที่คุณทำอยู่จะไม่ดีนะคะ มันเป็นวัฏจักรของชีวิต เมื่อถึงเวลาที่เราจะต้องถูกบททดสอบบ้างก็แค่นั้นเองค่ะ ในภพเรือนนี้นะคะ คุณจะพบความถนัดความสามารถด้านอื่นๆ นั่นหมายความว่าก่อนที่คุณจะถนัด คุณย่อมต้องเริ่มแล้วก็ฝึกฝน นี่คืออานิสงส์ที่ดีที่คุณจะได้จากดาว แต่มาเป็นกุศโลบายค่ะ ปกติแล้วพระพฤหัสจะไม่ให้โทษทำร้ายใครนะคะ เป็นดาวผู้ใหญ่ใจดี ประธานดาวฝ่ายสุภเคราะห์ แต่พอมาอยู่ในภพอลิค่ะ สิ่งที่จะได้มาคุณต้องแลกกับความพยายาม ฉะนั้นจะมีเรื่องที่ดีแล้วก็เรื่องที่คุณจะต้องตั้งรับในเวลาเดียวกัน ในช่วงครึ่งเดือนหลังเป็นต้นไป ไปต่อกันที่ดาวประจำตัวของคุณค่ะ ดาวอังคารยังคงมีอิทธิพลไปจนถึงวันที่ สิบ พฤษภาคมนะคะ ดาวเจ้าเรือนอริเข้าไปอยู่ในภพมรณะ ตัวตนของคุณในช่วงเดือนนี้ยังคงมีความเหนื่อยอยู่ค่ะ ถ้ามีเรื่องสำคัญสำคัญอะไรที่ต้องตัดสินใจ พยายามอย่าคิดหรือว่าตัดสินใจคนเดียวนะคะ หาที่ปรึกษา เพราะว่าเกณฑ์ของการตัดสินใจผิดพลาดยังคงมีอยู่ การเดินทางอาจจะได้ไปในสถานที่แปลกๆ หรือว่าได้เข้าไปในพิธีทางศาสนา เป็นงานบวช งานไหว้พระสักการะสิ่งศักดิ์สิทธิ์ มีความสนใจเกี่ยวกับศาสตร์ลี้ลับโหราศาสตร์ มีเรื่องของมรดกครอบครัวที่อาจจะต้องเข้าไปเกี่ยวข้องเป็นธุระจัดการ ยังคงมีความต่อเนื่องในเรื่องที่เกี่ยวกับบ้านหรือคนในครอบครัว ปรับปรุงต่อเติมหรือว่าซื้อของเข้าบ้านกันหรือเปล่าคะ เป็นของที่ไม่ได้ซื้อบ่อยๆ พวกโต๊ะตู้เตียงเครื่องใช้ไฟฟ้าของมีราคาค่ะ เกณฑ์ของการเสียเงินเกี่ยวกับบ้าน แต่ก็ไม่ได้เป็นการเสียเปล่านะคะ จ่ายแล้วก็ได้ของ หรือไม่ก็อาจจะเป็นการวางแผนที่จะซื้อหรือว่าจะทำ เพราะว่าเกณฑ์นี้ถึงวันที่ สิบ พฤษภาคม ถ้าไม่ได้ซื้อของก็อาจจะเป็นการวางแผนท่องเที่ยวก็ได้ค่ะ เป็นค่าใช้จ่ายเกี่ยวกับการเดินทางท่องเที่ยวกับคนในครอบครัว หรืออีกรูปแบบหนึ่งนะคะ ถ้าท่านใดที่ใช้บ้านเป็นสำนักงานร้านขายของ คุณก็อาจจะมีการปรับปรุงหรือว่าขยับขยายกิจการ การวางแผนย้ายที่ทำเลที่ตั้งหรือว่าเปิดร้านค่ะ ไม่ใช่บ้านอย่างเดียว อสังหาริมทรัพย์ทุกรูปแบบค่ะ หรือต้องเข้าไปเป็นธุระจัดการบางสิ่งบางอย่างร่วมกับคนในครอบครัว มีการทำกิจกรรมหรือว่าพูดคุยปรึกษากันในกลุ่มญาติพี่น้อง การเจ็บไข้ไม่สบายของคนในครอบครัวก็ได้ บางท่านมีอสังหานะคะ คุณปรับปรุง ปล่อยให้เช่าหรือว่าประกาศขาย การทำเรื่องกู้ซื้อสิ่งปลูกสร้าง การวิ่งเต้น มีคดีความเกี่ยวกับบ้านกับรถหรือว่าที่ดิน การขยับขยายหรือว่าโยกย้ายที่อยู่ได้หมดค่ะ ดาวตีโกนถึงดาวเสาร์คู่ศัตรู จุดนี้ล่ะค่ะที่จะเป็นจุดปัญหาอุปสรรค เกณฑ์นี้อยู่ไปถึง สิบ พฤษภาคมค่ะ เป็นจุดเสียที่ต้องพบเจอในทุกลัคนาราศีนะคะ แค่ว่าต่างเรื่องราวกันไป ของลัคนาพิจิกนะคะ คุณอย่าเพิ่งตัดสินใจออกจากงานช่วงนี้ เพราะว่าจะหางานใหม่ค่อนข้างยาก รอข่าวสารหรือว่าความคืบหน้าอะไร ผลการอนุมัติ ช่วงนี้อาจจะต้องใช้เวลานานกว่าปกติค่ะ ถ้าคุณประกาศขายสินทรัพย์ก็เช่นกัน อาจจะมีคนติดต่อเข้ามาสอบถามนะคะ แต่ว่าอาจจะยังไม่ตัดสินใจซื้อ หรือว่าถ้าช่วงนี้คุณทำอะไรเกี่ยวกับอสังหาริมทรัพย์ทุกประเภท ต่อเติมขยับขยายหรือว่าซ่อมแซม จะได้ช่างที่ไม่ถูกใจหรือไม่ก็ทำให้งบบานปลายค่ะ ทั้งหมดนี้เป็นเพียงแค่การยกตัวอย่างนะคะ คุณลองวิเคราะห์ดูกับเรื่องของตัวเองนะคะ ถ้ามีความคาดหวังอะไรแล้วมันไม่ได้ในช่วงเวลานี้ ก็เป็นเพราะอิทธิพลของดาวสองดวงนี้ค่ะ ถ้าคุณชมคลิปนี้แล้วก็อยากจะให้งดไปก่อนนะคะ ในเรื่องที่มีความสุ่มเสี่ยง ดาวอาทิตย์หลังวันที่ สิบสี่ เมษายน ขยับจากภพปุตตะเข้าภพอลิ ได้มาตรฐานเป็นอุดอยู่ในบ้านของดาวอังคาร ดาวธาตุไฟอยู่ในภพธาตุไฟ แล้วก็เป็นคู่ศัตรูกับดาวราหูค่ะ ไอ้ที่ว่าเหนื่อยก็น่าจะมาจากการทำงานแล้ว เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะคะ อะไรที่เข้ามาในภพอรินี่ไม่มีไม่เหนื่อยค่ะ จะให้ทายว่าสุขสบายได้อะไรมาง่ายๆคงไม่ใช่ แต่ก็อยากให้มองเป็นเรื่องปกตินะคะ และคุณจะไม่รู้สึกว่ามันต่างอะไรกันตรงไหน เพราะว่าอริก็คือการฝ่าฟัน ไม่มีความสำเร็จใดได้มาโดยที่ไม่ต้องออกแรงค่ะ การได้รับมอบหมายในสิ่งที่คุณยังไม่ถนัด หรือว่าถ้าถนัดอยู่แล้วมันก็จะมีความท้าทายหรือเป็นอุปสรรคบางอย่างแฝงมาอยู่ในนั้น มองว่างานของคุณจะเข้ามาเยอะค่ะ งานที่ถูกโฉลกนะคะ ทำแล้วจะส่งผลดี คืองานที่ต้องแก้ปัญหาให้กับผู้อื่นทุกรูปแบบ และมันก็จะสอดคล้องกับในเรื่องของสุขภาพค่ะ ในภพอลิ โหราศาสตร์ก็มักจะอ้างอิงจากชีวิตจริงเสมอค่ะ ซึ่งก็จะตามมาด้วยความเจ็บไข้ไม่สบาย คุณอาจจะสะสมความเหนื่อยหนักมาพักหนึ่งแล้วนะคะ ดูแลสุขภาพด้วย เกณฑ์ของการติดต่อสื่อสารคุณเยอะจริงค่ะ จะพบปะเห็นหน้าหรือว่าอยู่บนโลกออนไลน์ก็ได้ ระวังเรื่องของการกระทบกระทั่งความขัดแย้งไว้หน่อยนะคะ ดาวธาตุไฟอยู่ในภพธาตุไฟ ไม่เขาก็เราอะค่ะ ที่จะคิดไวทำไวแล้วก็ใจร้อน โอกาสการกระทบกระทั่งจะเกิดขึ้นได้ง่ายค่ะ กับคนในบ้านหรือว่าคนในครอบครัวก็เช่นกันนะคะ ถ้ารู้สึกว่าอารมณ์ไม่ดีแล้วขอให้แยกตัวออกมาก่อน สำหรับคนโสด มองว่าคุณเน้นเรื่องของการงานมากกว่าค่ะ อาจจะมีเข้ามาแต่ก็ยังไม่ได้ให้ความสำคัญมากเท่าไหร่ ดาวพุธขยับจากภพปุตตะเข้าภพอริ ดาวพุธเป็นอีกหนึ่งดาวนะคะที่เป็นคู่ศัตรูกับดาวราหู ดาวเข้ามาตอกย้ำในเรื่องของการมีศัตรูในที่ทำงานค่ะ หรืออาจจะเป็นในลักษณะของการแข่งขัน การต่อสู้ประมูลงาน แข่งขันในเรื่องของผลงานปรับเลื่อนตำแหน่ง เป็นในทางนั้นแทนก็ได้นะคะ ช่วงนี้บุตรหลานบริวาร หรือว่าลูกน้องถ้าคุณมีค่ะ ก็อาจจะมีความดื้อรั้นไม่เชื่อฟัง พี่น้องอาจจะทะเลาะกัน มีเรื่องให้คุณปวดหัวหรือไม่ต้องเข้าไปเป็นธุระจัดการ ช่วงนี้อย่าพึ่งที่จะร่วมหุ้นหรือว่าลงทุนทำอะไรกับใครนะคะ ถ้าหลีกเลี่ยงได้ ดาวศุกร์กลับเข้าภพเรือนตัวเองเป็นเกษตรค่ะ วันที่ แปด เมษายน กุมร่วมกับดาวมฤตยู คุณจะมีโอกาสได้ติดต่อพบปะกับสังคมที่หลากหลาย จะเกี่ยวข้องหรือว่าไม่เกี่ยวข้องกับเรื่องงานก็ได้นะคะ ปัตตานีนี่คือทุกสถานะ ไม่ว่าจะเป็นสังคมที่บ้านหรือว่าที่ทำงาน ดาวส่งกำลังถึงดาวพระเกตในภพลาภะ การเดินทางของคุณได้ทั้งระยะใกล้แล้วก็ไกลได้ถึงต่างถิ่นต่างแดนค่ะ มีโอกาสได้รู้จักสังคม connection ใหม่ๆ ไม่ว่าจะเป็นพนักงานบริษัทหรือว่าเจ้าของกิจการนะคะ งานของคุณมีโอกาสที่จะได้ลูกค้าใหม่ๆ ได้ออเดอร์แปลกๆที่ไม่คิดว่าจะได้กลับได้ ลาภผลของคุณมองว่าส่วนใหญ่จะเป็นเกี่ยวกับเรื่องของการงานค่ะ ค่าใช้จ่ายก็มองว่าเป็นค่าใช้จ่ายเดิมๆที่คุณดูแลรับผิดชอบอยู่แล้ว ถ้าจะมีเพิ่มเติมนะคะ ก็จะเกี่ยวกับรถกับบ้าน ค่าใช้จ่ายครบกำหนดต่างๆ เช่นพวกต่อประกันหรือว่าซ่อมบำรุง สรุปเนื้อหาสำหรับคลิปเดือนเมษายนนี้นะคะ เป็นอีกหนึ่งเดือนค่ะที่มีความท้าทายในเรื่องของการทำงาน อาจจะถูกใจบ้างไม่ถูกใจบ้าง ยังคงต้องอดทนสู้ไปก่อนนะคะสำหรับเดือนนี้ คุณจะเปลี่ยนงานได้ก็ต่อเมื่อมีงานใหม่รองรับแล้วก็ยืนยันแล้วเท่านั้นค่ะ แล้วก็เช่นเคยนะคะ การเปิดใจรับสิ่งใหม่ๆ อาจจะมีเรื่องเข้ามากระทบทำให้หงุดหงิดใจบ้าง แต่ก็อยากจะให้มองที่เป้าหมายเป็นสำคัญค่ะ แล้วเรื่องเล็กๆน้อยๆมันก็จะถูกบดบังไปเอง เดือนนี้เป็นเดือนของการตั้งรับนะคะ ขอให้พวกคุณมีสุขภาพกายสุขภาพใจที่แข็งแรง เพื่อตั้งรับสิ่งต่างๆที่จะเข้ามา ขอบคุณสำหรับการรับชมมาถึงนาทีนี้ และทุกๆการกดที่เป็นการสนับสนุนช่อง ไม่ว่าจะเป็นการกดถูกใจหรือว่ากดติดตาม ขอบคุณมากๆนะคะ สามารถคอมเมนต์พูดคุยกันได้ค่ะ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีค่ะ